ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาชมนะครับเจ้าคอมพิวเตอร์นะครับปี 2012 นะครับ มือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ VIP เบาะ3แถวนะครับแอร์ไมโครบัสนะฮะ มาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ล้อยางใหม่4เส้นนะครับVIP นะครับ มีวัดโวลต์นะครับคอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับจอ Android นะครับ สวยๆงามๆนะครับมาพร้อมกับแผงควบคุมเครื่องบินนะฮะ <laughs> เยอะเหลือเกินนะฮะ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ ซอกซอกหน้านะฮะได้เดิมนะฮะเดิมจ๋านะครับ เครื่องเดิมนะครับไมล์น้อยนะลำนี้ ไมล์อะไรเนี่ย200,000นะฮะ207,000กว่าโลนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยๆงามๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูข้างด้านหน้ากันนะครับ บางๆ บางเดิมนะฮะ ดูข้างหน้ากันเป็นไงครับ ตะคงตะเข็บนะฮะ RL อยู่ครบนะครับเดิมจ๋านะฮะไม่มียับนะฮะไม่มีชนนะครับมก.อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงฝากระโปรงครบนะครับ อินเตอร์สวยงามนะครับ ตาย้อยหล่อๆเลยนะครับพักลมเบรกนะฮะสายสวยๆนะฮะ ไม่มีชนนะครับกาวเดิมนะฮะ เส้นคมกริบนะครับนี่ไม่มีชนเลยนะ ผมไม่เอารถชนมาขายอยู่แล้วนะครับ ตาย้อยคันงามนะหล่อๆเลยนะครับ สีสวยบางเดิมนะครับ เดี๋ยวพาดูก่อน ดูทางด้านคนนั่งกันบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกตินะครับ เดี๋ยวผมเบาเพลงก่อน เครื่องเสียงดีนะฮะดังดีนะฮะ ดูครับ ไม่มียับนะครับสะอาดนะครับ คอนโซลสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะครับ จอสไลด์นะฮะ นี่ผมแต่งบันไดไฟฟ้า เข้าไปอีกนะฮะบันไดไฟนะครับ เบาะสวยนะครับ3แถวนะครับจอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ จอสไลด์นะครับภายใน VIP ครับหล่อๆเลย เบาะ หนัง3แถวนะครับเบลต์ออโต้นะลำนี้มีที่ชาร์จนะครับทุกแถวนะครับนะเห็นไหม ประตูสไลด์ดูด นะประตูดูดแล้วเรียบร้อยนะฮะดูรึบเบาๆดูดเข้าเรียบร้อยนะครับ ดูบางๆ บางนะฮะ ล้อยางใหม่นะครับ4เส้นเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับ ดูข้างในกันยังไงครับใส่ปิ๊งเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมโช้คนะฮะ ข้างหลังนะฮะเพิ่มโช้คอีกนะครับนิ่มนวลชวนฝันนะครับ ผืนเผินสวยงามนะครับ ตู้เครื่องเสียงมีครบหมดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ แอร์บัสด้วยนะฮะลำนี้เป็นไงนี่ รถสวยพร้อมใช้นะฮะ สาวหลังมีครบนะครับ ไปดูเม็ดอาร์คกันนะครับ ครบนะครับ เม็ดอาร์คครบนะครับรอยเชื่อมใหม่ไม่มีนะครับเป็นรอยเชื่อมเดิมนะฮะเดิมนะหมดเลยนะครับ นะฮะ เดิมๆเลยนะฮะเดิมๆเลยนะครับนี่ สวยๆครับเม็ดอาร์คครบนะฮะนี่ภายในยังหล่อนะฮะ เบาะหุ่นยนต์หมดเลยนะครับมีแขนทุกตัวนะครับ เป็นไงครับสตาร์ทเครื่องไว้แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ สีสวยบางๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานเนาะ นี่ บางทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนะครับ แต่แอร์เนี่ยหนาวแน่นอนเนี่ยโอ้โหฟังเสียงลมครับ มีวัดโวลต์นะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันปัจจัยหลักของเรานะครับ เงียบๆเลยนะครับนี่สตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะครับนี่ ตาย้อยมันหล่ออย่างนี้นะ มนต์เสน่ห์ของตาย้อยนะครับหล่อๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูเครื่องกัน ปัจจัยหลักของเรานะครับเดี๋ยวเปิดนี่ บันไดไฟนี่ครับผมแต่งเพิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมีรูปภาพนิ่งตอนคืนอีกชุดนะฮะ อันนี้เอ็นเดี๋ยวไง อันนี้แกะนี่ก่อน นี่มีที่เก็บ ของด้วยนะฮะ เอ็นมาปึ๊บ ปึ๊บนี่ ข้างในก็เลี่ยมๆเลยนะฮะเป็นไงครับไม่มีฝุ่นนะฮะไม่มีขยะนะครับเลี่ยมเลย ไปดูเครื่องกัน <coughs> มีไทเดี๋ยวเอาที่เท้าแขนออกก่อน มีเท้าแขนนะฮะ เราจะเปิดห้องเครื่องแล้วต้อง เอาเท้าแขนออกก่อนนะครับ คันนี้ belt ออโต้นะฮะดูฮะเป็นไงครับ belt ออโต้ทุกแถวนะครับ3แถวนะครับสวยๆเลยนะครับภายในสวยมากนะครับไม่มีราขึ้นเลยนะฮะ ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะไปรับงานนะครับไปไว้ใช้ส่วนตัวได้เลยนะครับลำนี้ <coughs> มือเดียวป้ายแดงนะครับ book service อยู่ครบนะ Book service อยู่ครบนะฮะ ไอ้คู่มือรถก็ยังอยู่นะฮะเนี่ย book service นะครับนี่เป็นไง ผมเน้นแต่มือเดียวป้ายแดงนะครับป้ายฟ้าแท้ด้วยนะครับนี่เครื่องนะฮะ เลี่ยมๆนะฮะ เป็นไงครับ แห้งๆเลี่ยมๆเลยนะฮะ แบตนะฮะแบตเครื่องเสียงเลยนะอเมรอนนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับเงียบๆเลยไม่มีไอนะฮะผม test ให้แล้ว วิ่งทางไกลสบายบือนะฮะนี่ไง เดี๋ยวผมจับก่อนดึงขึ้นมาแรงไปหน่อยนี่เป็นไงครับไม่มีไอไม่มีกระชอกนะฮะ เงียบ นิ่งๆเนียนๆนะครับวิ่งทางไกลสบายนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 10,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงเงียบปิดเลย เป็นไงครับ ไม่สีสัวขายครับที่นี่นะฮะ เน้นขายได้รถสวยครับ สอกเสิร์ฟเป็นไงครับเดิมจ๋านะฮะไม่เคยถอดไม่มีชนไม่มียับนะครับ นี่ขึ้นได้เลยนะครับ ปึ๊บ มีเสียงตุ๊กแกนะครับนี่ปิดไว้ โอเคนะครับ อยากใช้ไฟบ้านเหรอนี่มีนะครับเสียบไฟบ้านได้เลยนะฮะ รางสไลด์นะฮะเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงชุดล่างนะครับแล้วก็ชุดบนนะครับลื่นปืดลื่นปืดนะฮะ เพลินสวยงามนะครับนี่เป็นไง ไม่มีฝุ่นไม่มีหยักใยนะครับ เหมือนเดิมครับมดเดินลื่นหัวแตกเหมือนเดิมครับพื้นสวยๆเลยนะฮะ บันไดไฟเบิกใหม่นะครับของใหม่เลยนะฮะเปิดปิดไฟได้นะฮะนี่ เครื่องเสียงลั่นๆนะฮะ สีสวยบางๆนะครับรถปี12มือเดียวป้ายแดงนะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดด้วยนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับ ใกล้หรือไกลผมส่งได้หมดนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ แผงแอร์บัสมีอยู่ใต้คนขับนะครับตรงนี้นะฮะ พัดลมนี่ลั่นๆเลยนะฮะ หนาวๆแรงๆเลยนะฮะ เครื่องเงียบๆนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเครื่องเสียงกันดูนะฮะว่าพอได้ไหม ได้เลยล่ะผมว่านะ โอ้ดังดัง <laughs> โอ้ดังหลังคาสะเทือนนะเบาหน่อยนะ นะครับ เอานิดเดียวพอนะ เป็นไงครับเครื่องเสียงลั่นๆนะฮะ บอสวิกนะฮะไม่เคยทำให้เสียใจอยู่แล้วนะฮะลั่นๆเลยนะครับ ประตูกึบกับกึบกับนะครับนี่เป็นไงปล่อยเบาๆนะฮะ สวยๆบางๆเลยนะครับ ไฟเฟยสวยนะฮะ เครื่องเงียบๆนะครับมาลุ้นกันครับนะฮะว่าคันนี้จะไปอยู่จังหวัดไหนนะครับ พี่น้องท่านใดจะได้เป็นผู้โชคดีนะได้เอาไปใช้งานนะครับ ไปต่อเงินต่อทองของท่านๆนะฮะ นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับราคาแบบเล้าใจเล้าใจนะครับ ที่นี่จองเงินได้รถนะครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ รถสวยตรงปกต้องเบียร์รถบ้านนะครับ สวยๆงามๆแบบนี้นะครับมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เอาไปใช้งานนะครับ สวยๆหล่อๆนะฮะ ไปดูกัน สวยๆนะครับดูซุ้มใสพิงค์นะครับโชคนะครับโชคหลังนะครับข้างละ2ต้นนะฮะ โชคหลัง4นะฮะด้านหน้า2นะฮะช่วงล่างทำใหม่หมดนะครับ นิ่มนวลชวนฝันจริงๆนะฮะไม่จกตาแน่นอนนะครับ อีกทีนะครับรถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับ ติดตามได้ที่ Facebook นะครับเบียร์สอยดาวคลับนะครับแล้วก็อีกช่องทางหลักของเรานะครับช่อง YouTube นะฮะ ช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับเข้าไปกดไลค์กดซับนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับลำนี้นะครับปี12นะครับป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะฮะ มือเดียวป้ายแดงนะครับเล่มชุดโอนครบนะครับ ไม่ต้องรอเล่มไม่ต้องกลัวว่ารถจะจดป้ายเหลืองมานะฮะ เพราะผมเน้นแต่ป้ายฟ้าแท้กำเนิดเท่านั้นนะครับที่นี่นะฮะ รถใช้งานน้อยๆนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้เอาไปใช้งานต่อกันยาวๆเลยนะฮะเครื่องผมรับประกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะฮะ เอาไปใช้งานอย่างเดียวครับยางเยิงไหมนะฮะเบิกให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบแต่งรถนะครับเราคือพวกกันนะครับ อะไรที่พอซื้อใส่แต่งเพิ่มได้ผมใส่อย่างเดียวนะครับ เป็นไงครับบันไดไฟผมเบิกให้ใหม่เลยนะฮะของใหม่นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้มันเป็นอะคริลิกนะยังไม่ได้แกะไอ้กระดาษออกนะครับ ให้ลูกค้าไปจัดการเองนะฮะอยากได้ใหม่นานขนาดไหนก็ ไม่ต้องลอกนะฮะ นี่สวยๆเลยนะฮะ รถสวยพร้อมใช้นะครับการันตีนะครับรับประกันให้ด้วยนะ ติดต่อที่เบอร์นะครับ 0⃣8⃣0⃣0⃣1⃣4⃣8⃣7 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับผมเบียร์นะฮะ พร้อมการันตีความสวยงามนะครับโอเคนะครับ